Hola สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้อากาศที่บูร์โกสนะคะหนาวมาก ตอนนี้1องศานะคะ เรายังคงอยู่ที่เมืองบูร์โกสนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเมืองบูร์โกสเนี่ยจะหนาวมากๆอยู่แล้วนะคะ บางทีบางวันก็จะมีหิมะตกด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็ พี่เป้ถึงกับไม่สบายเลยดูหน้าพี่เป้ไม่สบายเลยมาวันเดียวไม่สบายแล้ว เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันนะคะ แล้วก็ตามพยากรณ์อากาศนะคะเขาบอกว่าวันนี้ฝนอาจจะไม่ตกนะคะ แต่ว่าอากาศจะหนาวมากเห็นเขาบอกว่าอากาศสูงสุดนะคะ สูงที่สุดนะคะ วันนี้ก็คือ4องศา ต่ำสุดวันนี้ก็คือ1องศาก็คือตอนนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราสองคนก็กำลังเดินชมเมืองบรรยากาศในตอนเช้านะคะ เห็นไหม เงียบสงบดีนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ อาสนวิหารที่เป็นมรดกโลกนะคะ นั่นคืออาสนวิหารบูร์โกสนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อาสนวิหารเลยค่ะ นี่ทุกคน เราเดินผ่านพลาซ่ามายอนะคะที่ในคลิปที่แล้วนะคะ เรามาแบบว่ามันเป็นช่วงเย็นแล้วช่วงกลางคืนแล้วนะคะ พอมาช่วงกลางวันเห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยมากๆ และตรงนั้นเห็นยอดของอาสนวิหารเห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ เราเห็นยอดนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนั้นกันนะ ตอนนี้ดูพลาซ่ามายอ ในช่วงที่เป็น กลางวันกันบ้างนะคะ สวยเนาะโดยเฉพาะตึกเห็นไหมคะ สีสันของตึกนะคะ ก็จะเป็นสีสัน หลายๆสีน่ารักดี แล้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ นี่คือบ้านนะคะที่กษัตริย์สเปนนะคะได้นัดพบเจอกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะคะ หลังจากที่ไป ค้นพบทวีปอเมริกา แล้วก็ไปทวีปอเมริกาครั้งที่2นะคะ พอกลับมาจากครั้งที่2นะคะ ก็ได้มีการนัดพบปะพูดคุยกับกษัตริย์ของสเปนที่นี่นะคะ เมื่อวันที่ 23 เมษายนปี 1497 นะคะ ก็คือเหมือนแบบพบปะสังสรรค์แล้วก็พูดคุยกันกษัตริย์สเปนก็ได้มอบสิ่งของให้คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาถึงอาสนวิหารบูร์โกสแล้วนะคะ เห็นข้างหลังเราไหมนี่ ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งอาสนวิหารบูร์โกสนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอาสนวิหารที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของสเปนนะคะ อันดับ 1 อันดับ 2 อยู่ที่เซบียาแล้วก็ที่โตเลโดนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังมีความสำคัญคือเป็นที่เก็บเขาเรียกว่านะร่างของวีรบุรุษของสเปนนะคะ นั่นก็คือเอลซิดนะคะ ซึ่งเอลซิดจะเป็นใครเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูว่าข้างในจะสวยขนาดไหนนะคะ
อาสนวิหารบูร์โกสเป็นอาสนวิหารขนาดใหญ่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสถาปัตยกรรมโกธิก และแผนผังของอาสนวิหารจะเป็นรูปไม้กางเขน แต่เดิมพื้นที่บริเวณนี้เป็นอาสนวิหารเก่าสไตล์โรมาเนสก์แต่เนื่องด้วยในสมัยนั้นบูร์โกสถือเป็นเมืองสมัยใหม่ และเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรคาสติยาและเลออนที่กำลังแผ่ขยายอำนาจ และต้องมีพันธมิตรทางการเมืองเยอะ กษัตริย์เฟอร์นันโดที่ 3 ของคาสติยาและเลออน และบาทหลวงมาริซิโอ เลยสั่งให้สร้างอาสนวิหารบูร์โกสแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี 1221 เพื่อตำแหน่งและความสำคัญของเมือง ซึ่งในช่วง 9 ปีแรกของการก่อสร้างเป็นไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นมีการหยุดสร้างนานถึง 200 ปี แล้วค่อยกลับมาสร้างต่อจนเสร็จทั้งหมดในปี 1567 โดยในส่วนที่อยู่เหนือหน้าต่างกุหลาบ จะมีการสลักคำที่มีความหมายว่า พระเยซูผู้ทรงมีราศีและความสง่างาม และเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 1984 อาสนวิหารบูร์โกสก็ได้รับเลือกจากองค์การยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกค่ะ สำหรับภายในอาสนวิหารจะมีคูหาสวดมนต์ 15 คูหา และมีสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปะ ซึ่งรวมทั้งแท่นบูชาทั้งเอกและรองหลายแท่น และอนุสรณ์สำหรับบุคคลสำคัญต่างๆ มากมายค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บ ส่วนอวัยวะต่างๆนะคะของนักบุญนะคะหลายๆท่านนะคะ นี่ ถ้าจะสังเกตนะคะเห็นไหมคะที่เป็นกล่องที่เป็น เนี่ยค่ะที่มีกระจกมีแก้วนะคะจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะคะ อยู่ข้างในนั้น แล้วก็เห็นรูปมือไหมคะ น่าจะเป็นมือนะคะคิดว่าเดาว่าน่าจะเป็นมือนะคะที่อยู่ในกล่อง นี่นะคะข้างในนี้ก็มีนะคะเห็นไหม นี่ที่อยู่ในกล่องอยู่ข้างในนะคะถ้าสังเกตจะมีกล่องอยู่ข้างในมาตามรูเนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยนะคะจะเป็นอวัยวะส่วนต่างๆของนักบุญที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะเขาก็จะเก็บบรรจุไว้ในห้องนี้นะคะ
ตรงนี้คนสเปนเขาเรียกว่าปาป้ามอสกัสนะคะ ก็คือเหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ทุกๆชั่วโมงนะคะ เขาจะมาสั่นกระดิ่งนะคะ ปากก็จะขยับเนาะ ซึ่งปาป้ามอสกัสเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่ามีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 แต่ว่าของเก่าก็ถูกเปลี่ยนไปนะคะ ก็มาเป็นตัวปัจจุบันตรงนี้นะคะ ในเวลาบ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวเขาอาจจะต้องตีระฆังหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใกล้ละเหลืออีกประมาณสัก 2 นาทีประมาณนั้นนะ เดี๋ยวไปดูกันไป
Porque no hay cuarto cuarto. Hasta luego. Fría el otro,
และแล้วป้าป้ามอสกัสก็ ตีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ตัวเล็กๆอ่ะจะเป็นตัวเล็กๆก่อน แต่ติ้งนิ่งติ้งนิ่งติ้งนิ่งหลายทีก่อนเนาะแล้วก็ป้าป้ามอสกัส ติ้ง <laughs> พอ ป้าป้ามอสกัสตีทีเดียวติ้งทีเดียวจบนะ ทุกคนเสียงฮือฮาอู้ <laughs> อะไรกันเหมือนแบบว่าอะไรทีเดียวจบแล้วก็มันเป็นเวลาบ่ายโมงอะเนาะ นี่คือโบสถ์น้อยรูปทรงแปดเหลี่ยมสไตล์โกธิกวิจิตรเต็มไปด้วยลวดลายสลักเสลาอันงดงาม มีรูปปั้นอัศวินและเทวดา และตราประจำตระกูล รวมถึงยังเป็นที่ฝังศพของเปโดรเฟอร์นันเดสที่ 3 แห่งเบลัสโกและครอบครัว ซึ่งเขาคือผู้ที่มีอำนาจในราชอาณาจักรรองจากพระมหากษัตริย์ และมีอำนาจสูงสุดเหนือกองทัพเมื่อคริสตศตวรรษที่ 15 ค่ะ
พี่เป้ทำอะไร เอาไฟฉายไปส่องทำไม พี่เป้นี่สนจริงๆ เรามาเข้าในส่วนของ พิพิธภัณฑ์กันนะคะ
Mira qué bonito.
ว้าว โอ้ยสวยมากทุกคน ดูรายละเอียดข้างบน จบจากข้างในนะคะ เราก็พามาชมวิวด้านนอกต่อนะคะ แต่เป็นวิวด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเราใช้เวลาเดินประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครพอมีเวลาเนาะเดินแบบดูแบบละเอียดทุกอย่างนะคะ ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะแต่ของเรานี่ 2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือให้เอาเสื้อหนาวมาด้วยนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยหนาวหนาวมากๆหนาวจริงนี่ขนาดเราใส่เสื้อกันหนาวแบบเนี้ยยังรู้สึกหนาวเลยค่ะ มือเย็นไปหมดเลยค่ะ ก็หวังว่านะคะเห็นไหมพี่เป้ยังหนาวเลย <laughs> สำหรับทริปเที่ยวเมืองบูร์โกสจะไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะยังคงเที่ยวอยู่ที่นี่ต่อ แต่ว่าจะพาไปไหนเดี๋ยวติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย Adios.